ฮ้อนก่อฮ้อนมาแล้วตอนใกล้จะถึงหาอะไรอย่างชอบเลยว่ะ ไอพิซซ่า
นอกจากจำนวนนักแสดงนำเพียงแค่ไม่กี่คนแล้ว
ไม่ใช่มึงนี่กูไม่มา
ทีมงานเบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นคนเขียนบท กำกับการแสดง จัดแสง คอสตูม และถ่ายทำภาพยนตร์วายเรื่อง Country Boy ก็มีเพียงแค่ ห้า คนเท่านั้น โดยภาระหนักตกอยู่ที่ผู้กำกับเจ้าของผลงาน อย่างณิชภูมิ ชัยอนันต์ จากวายุฟิล์ม ที่ต้องดูแลเองทุกขั้นตอน เพื่อให้งานสำเร็จและเป็นไปตามมาตรการรัฐ แม้ใช้เวลาเพียง สี่ วัน ถ่ายทำในช่วงที่จังหวัดเชียงใหม่บ้านเกิดมีโควิดระบาดหนัก หากท้ายที่สุดผลงานเรื่องนี้กลับทำรายได้ให้ณิชภูมิอย่างเหลือเชื่อในช่วงวิกฤต ด้วยการตัดสินใจใช้การโดเนทเป็นค่าชมออนไลน์ จนทำรายได้สูงกว่าต้นทุนถึง สองจุดห้า เท่า กลายเป็นโอกาสให้ผู้กำกับอิสระวางแผนต่อยอดไปสู่โปรเจกต์อื่น
ไม่ตกใจอ่ะเออ เจอต่างๆเรารู้สึกไม่ไม่ตกใจไม่ตกใจแล้วก็รู้สึกว่าเรา เราเราทำได้ถามว่าลึกๆลึกๆอยากอยากทำงานที่มันแบบต้องออกกอง หลายๆสิบคนมันก็อยากนะก็อยากเห็นเห็นพี่ๆน้องๆแต่ละคนทำโอ้โห กองใหญ่โตยี่สิบกว่าคน งบเยอะเนี่ย เราก็อยากเป็นอย่างนั้น ใฝ่หาความฝันอยากได้อย่างนั้นเหมือนกันมันมันคือความก้าวหน้าทางการทำงานนะครับแต่แต่เราอะเราดันไปเลือกปักธงตัวเองตั้งแต่แรก ตอนทำบริษัทตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแล้วไงว่าเราเราขอทำแบบทำคนเดียวไม่ไม่เลี้ยงไม่ต้องเลี้ยงลูกน้องนะ
พี่กอฟว่าแบงค์เหมือนตุ๊ดปะ
สิ่งที่ทำให้งานกำกับของณิชภูมิมีฐานแฟนสนับสนุนในวันปรับตัว
ทำไมอ่ะ ถามทำไมอ่ะ
โดยเฉพาะจากญี่ปุ่นและอเมริกา เพราะความสำเร็จจากพี่ชาย My Bromance เมื่อ เจ็ด ปีก่อน หนังอิสระเข้าฉายจำกัดโรง แต่ทำรายได้สูงหลักล้านบาท ซึ่งหลังจากนั้นณิชภูมิยังทำผลงานต่อยอดเลี้ยงกระแสมาเรื่อยๆ ทั้งซีรีส์ภาคต่อและ side story ฉายออนไลน์ ไม่เพียงปรับรูปแบบการหารายได้จากหนังและซีรีส์ ณิชภูมิยังเปลี่ยนการทำงานของนักแสดงในสังกัด จากสายการแสดงเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ที่เจ้าตัวเรียกว่ากลุ่ม วาย Teen ดึงวัยรุ่นที่มียอดติดตามสูงจากเชียงใหม่ มาผลิตคอนเทนต์ร่วมกันเพื่อแบ่งรายได้ โดยทุกคนต้องเรียนการแสดงเพิ่มเพื่อโอกาสต่อยอดงานในอนาคต
เอาเงิน เลี้ยงลูกน้องเนี่ยเอาไป ปั้นเด็กสักคนหนึ่งให้มันมีฐานแฟนคลับแล้วก็ เอาน้องเขามาทำคอนเทนต์ให้กับเราทั้งลง TikTok คอนเทนต์ ไลน์ ที วี คอนเทนต์ YouTube แล้วก็สร้างให้ตัวน้องมีมีมีมูลค่าซึ่งน้องเดี๋ยวนี้เนี่ย น้องอาจจะไม่ต้องดังถึงขั้นเป็นนักแสดงหนังวายคู่จิ้นระดับประเทศก็ได้แต่ถ้าน้องมีแฟนคลับที่ตามน้องในสื่อของน้องอยู่เองอยู่แล้วอยู่เองแล้วเนี่ย แล้วก็ทำให้น้องมีมีมูลค่าตรงนั้นนะฮะแล้วก็แปลงให้มันเป็นเงินได้เนี่ยเราก็มองว่าเป็นเป็นการเอาตัวรอดอีกแบบหนึ่ง
แม้ยอมรับว่ารูปแบบการทำงานของสตูดิโอเล็กจะเหนื่อยหนักเพราะต้องทำเองทุกบทบาทจนทำให้โตช้ากว่าทีมโปรดักชั่นอื่นหากสำหรับณิชภูมิถือว่าคุ้มเสี่ยงในภาวะการนี้เพราะเชื่อว่าหากผลงานดีก็จะสร้างเม็ดเงินได้ไม่ยาก เช่นก่อนหน้านี้ที่ผลงานฉายออนไลน์อย่างแซบแสบโลกแตกถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปลงสตรีมมิ่งมาแล้ว กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน